เอ้ากล่าวทักทายสบายดีเนาะพบพ้อกับบ่าวหนิงบ้านนาอีกละแต่มื้อนี้เฮาสิบ่ไปหาป่า นี่เฮามากับเซียนเพิ่นคือเก่าแต่เฮาสิไปเที่ยวมื้อนี้แม่นบ่
เที่ยวภาคเหนือ
เพิ่นสิพาไปเล่นภาคเหนือมื้อนี้ ตอนนี้เฮาก็อยู่ในสถานีรถไฟแล้วเนาะขนส่งลาวจีนเนาะเตรียมลุ้นกันว่าเฮาสิไปทางใด
ไปต่อคิวเลยเช็คดูไหม
นี่เนาะ ตอนนี้ก็ฮอดเวลาต่อคิวแล้ว
ไป
ไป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 
คิวบ่ทัน คิวยาวเหยียดเลย
นี่ ตอนนี้ก็ได้มาต่อคิว เตรียม ไป let's go เที่ยวภาคเหนือกัน เข้ามาได้ก็ซอกหาตู้ อยู่ไสตู้ อยู่ไสเบอร์เจ็ดอยู่พุ่นเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดอยู่พุ่นเบอร์เจ็ดอยู่พุ่นแล่นแล่นแล่นเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปแช่ที่ใส่
โอ้โห
นี่ไอ้แช่เราเข้าคุณ
ตู้ที่สี่ตู้ที่สามเบอร์เจ็ดอยู่พี่นะ ตู้ที่เจ็ดอยู่พี่
แกตี
คุณเด้เขียนอยู่ตู้ที่เจ็ด
ดูที่เกียร
เอ้ยเทศขึ้นไปพุ่นซะนี่
แล่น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 ประสบการณ์ประสบการณ์ชีวิต การเที่ยวภาคเหนือของเราเข้ามาแล้วซอกมองนั่งต่อก่อนนั่งเจ็ดทับสิบสี่อยู่ไสน้อบ่นั่ง
ตอนนี้ครับส่องมองนั่งเห็นแล้ว แล่นกับตายนะจ๊ะไป เตรียมพร้อม ลุย ตอนนี้ฮอดสถานีใช่แล้วจาน
วังเวียง
วังเวียงลงบ่เฮายังยังเนาะยังบ่แม่นสถานีเฮาลงรุ่นต่อไป ตอนนี้ยังบ่ลง ยังบ่แม่นเป้าหมายเฮายังมีไปต่ออีกอยู่
สถานีบ่เตนมันติสิลง
ยังยังให้รุ่นก่อนให้รุ่นก่อนว่าเฮาสิลงสถานีใดแต่ตอนนี้วังเวียงแล้วยังบ่แม่นของเฮาเนาะรุ่นกันต่อสิจอดอยู่ประมาณ สี่ห้า นาทีนี่แหละเนาะอยู่นี่เนาะ
สามนาที
แล้วก็เฮาสิไปต่อรุ่นเบิ่งสถานีหลวงพระบางอีกว่าเฮาสิลงอีกบ่อยู่หลวงพระบางโอเคไป
หายฮอดบ่ฮอด
สภาพขี่รถไฟ ใส่พาเวีย ไปเริ่มออกจากสถานีวังเวียงแล้ว ต่อไป
ບັນດາ ທ່ານຍິງແລະທ່ານ ຊາຍ ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ
ลุย วีวีวีมันฮอต
ກະລຸນາ ເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງລະບຸໃນປີ້ລົດໄຟຂອງທ່ານ ຂໍໃຫ້ບັນດາທ່ານນຳ
ใกล้สิฮอดสถานีหลวงพระบางอีกแล้วเนาะ คนเตรียมลงหลาย
Arriving at Station. ບັນດາທ່ານຍິງແລະທ່ານຊາຍ ພວກເຮົາໃກ້ຈະ ເຖິງ ສະຖານີ
กำลังจะเข้า
เป็นไดเฮาลงบ่หลวงพระบางเนี่ย
ໜ້າ ຕາມ ທິດທາງ ທີ່ລົດ ມຸ່ງໜ້າໄປ
ลงลง
ลงบ่
ຂອງຕູ້ ໂດຍສານເພື່ອ ກຽມ
ยัง บ่ฮอดสถานี
ยัง
ລົງລົດ
เฮาเทื่อ
อีกยังอีกแสดงว่าเฮายังได้ไปต่อแม่นบ่
ສຳລັບປະຕູ ດ້ານຫຼັງ ຂອງຕູ້ ໂດຍສານ
แม่น
ແມ່ນໃຊ້ສຳລັບຜູ້ໂດຍສານທີ່ຈະ ຂຶ້ນລົດ
ไปต่อซะเฮาเนาะ
ไปต่อ
ເນື່ອງຈາກການຈອດລົດຢູ່ສະຖານີມີເວລາທີ່ສັ້ນ
เพิ่นเตรียมลงไว้แล้วเนาะ
ຖ້າຍັງ ບໍ່ຮອດສະຖານີເປົ້າໝາຍຂອງທ່ານ ກະລຸນາ ຢ່າ ລົງລົດ
คนลงหลายแล้วอยู่หลวงพระบาง
ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນຜົນກະທົບ ຕໍ່ ການເດີນທາງ ຂອງທ່ານ ຂໍ ຂອບໃຈທີ່ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື
แต่เฮายังได้ไปต่อเป็นประจำ ยังได้ไปต่อ ไป
ພວກເຮົາ ໃກ້ຈະເຖິງ ສະຖານີຫຼວງພະບາງ
ลุยไปต่อ
จักบ่ได้บ่
ฮอดไสแล้วอาจารย์
บ่ฮู้
ฮอดหม้องเฮาลงแล้วบ่
ฮอดหม้องเราลงแต่บ่ฮู้ว่าอยู่บันไดเดี๋ยวนี้น่ะ
เตรียมลงแม่นบ่นี่
แม่นแล้วเตรียมลง
บ้านหยังอันนี้อยู่ไส
ยังว่าเด้อนาซาวเนาะ
เมืองไซแล้วแม่นบ่นี่
นาซาวเนาะนาแลว่ะ
ไปลุยนี่ ใกล้สิฮอดสถานีเฮาลงแล้วเนาะ
ฮอดแล้ว
คือเมืองไซเนาะอุดมไซเฮามามื้อ ไปไปเที่ยวกัน ไปเริ่มขยับขยายลง
ຮຽນທ່ານຜູ້ໂດຍສານໂປດຊາບ ປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຮອດສະຖານີເມືອງໄຊແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລະມັດລະວັງຂະນະທີ່ກ້າວລົງຈາກລົດ ແລະ ຕິດຕາມຟັງສັນຍານແຈ້ງເຕືອນເມື່ອລົດກຳລັງອອກ
เย้ ว้าวสบายดีเมืองไซ ลุยลุยลุย เดี๋ยวเราหาทางออกก่อนเนาะแล้วก็ ถ้า เขาเจ้ามารับเนาะบัดนี้เราสิไปไสต่อแล้วลุ้นกันเบิ่ง และแล้วเราก็มาฮอดเมืองไซ เอ้ย เนาะบรรยากาศ ก็ฮ้อนคือกันอยู่ นี่ นี่สถานี เดี๋ยวถ้าลุ้นกันว่าเราสิไปไสต่อพี่น้องคลิปนี้ก็ คือสิบ่มีหยังหลายเลยเนาะมีแต่ให้รู้ว่าจุดหมายเราว่าคือมาเที่ยวเมืองไซเนาะ แต่บ่รู้ว่าเราสิมาเฮ็ดหยังถ้าติดตาม อี พี ต่อไปเนาะ เอาขอขอบใจ